ครับตอนนี้เฮาเผามาเบิดขึ้นแล้วครับ
ครับมื้อนี้เฮาพากันมาเบิ่ง เฮาพา
อ่า
เฮาสิพามาเบิ่งไอ้
แต่แต่ไฟมันดับครับเมื่อคืนนี้เพราะว่าคิดว่ามันติดแล้วก็เลยปิดครับ
เตาถ่านชีวมวลนะครับ เอาครับลองเบิ่งครับพี่น้องครับเอา
อ่า อืม
มื้อนี้
คาดว่า บ่เกินสองมือครับเฮาจะได้ทานไม้บักขามอย่างดีเลยครับ อ่าตอนนี้น้ำส้มน้ำส้มควันไม้เฮาก็ได้แล้วครับ
อืม
น้ำส้มควันไม้เฮาก็ได้บักหลายแล้วครับ เอาไว้ฉีดแมลงครับ จากเขาเคยใส่สารเคมีใส่ยาโคลิดอนฉีดบาดนี้เขาก็เอาน้ำส้มควันไม้ไปฉีดแทนครับ
ครับสวัสดีอันนี้เขาเอิ้นเตาอิหยังครับเนี่ย
เตาชีวมวลครับ โดยการ จุดไฟจากข้างหน้าครับ บริจุดใส่ถ่านนี้บริจุดใส่ไม้เลยครับ
อันนี้คือหลักอันนี้คือหลักการทำงานของมันเนาะครับเนาะ
ครับ มันก็จะดูดความร้อนจากไฟเนี่ย เขามาเผาไหม้ในถังนี่ครับไล่ความชื้นไปเรื่อยๆครับ อพอไล่ความชื้นเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเป็นถ่านครับ แต่มือนี่ประมาณบ่ายสามนาทีปิดได้อยู่ครับนาทีเป็นถ่านอยู่ครับ
อืม ไอ
เพราะว่ามือมือขึ้นเมาก่อนครับเลย <laughs> อุ้ยบ่แม่
ระยะเวลาในการเผานี่มันใช้โดนปานใดครับในในสมมุติว่าเราเผาเตาหนึ่งนี่
อ่า เตาหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณสามมือครับ
สามมื้อ
สามมือได้ทานแน่นอนครับ มือนี้
สามสามมื้อนี่สามารถเผาถ่านได้จักสอบครับอยู่ในนี่
ครับ อยู่ในนี่ที่ได้สามสอบครับ เพราะว่า เป็นไม้ย่างดีเลยครับแล้วก็ยัด
ได้สามสอบ
สามสอบนี่ก็สิเป็น เป็นทานชีวมวลนี่มันสิมันสิ เกิดพลังงานไฟสูงครับ ใส่บบประหยัดก็ทานที่เผาธรรมดาครับ
ครับครับ
ตัวนี้ครับ มันจะให้พลังงานสูงแล้วก็ มันสิบ่มี สารที่เฮ็ดให้เกิดมะเร็งครับ พอมันเผาใหม่ไปเบิดแล้วครับ
อืม ครับครับครับ
ครับ
เอ่อถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากได้ถ่านเด้ครับสิให้เพิ่นติด
ผู้ใดอยากได้ทานตัวนี้ใจเย็นนะครับถ้าเตาที่สามกันครับ
ติด ติดต่อทาง
อันนี้เตาสองครับ
เออ
เอาไว้ใส่ก่อนครับ
ครับครับไม้ที่เฮามาเผานี่มันเป็นไม้อิหยังครับไม้ชนิดใดไม้ขามไม้แดงไม้
อันนี้ไม่ไม่มะขามครับ แต่ไม่มะขามนี่ต้องใช้ไม้ไม้มะขามหมาดนะครับ ถ้าไม้มะขามแห้งเลยนี่มันสิบ่ได้น้ำส้มควันไม้ครับ สิบ่ได้น้ำส้มควันไม้
อ๋อ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้เด้ครับเฮาเอาไปใช้อิหยังได้เนี่ย
ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นี่สิไปผสมกับน้ำหนึ่งต่อหนึ่งพันครับ แล้วก็ฉีด ฆ่าพวก แมลงครับแมลงที่มากินผักกินหญ้าเฮา คือ มันเป็นใส่ บ่ต้องใส่สารเคมีเลยครับใส่ตัวนี้ฉีดแมลงกับบ่มา ยกตัวอย่างเช่น ยามเฮามียุงเนาะไปนอนไห้นอนหน้านะครับเฮาดังไฟขึ้นยุงมาบ่ครับ บ่มาครับมันถือควันมันบ่มาครับคือกันครับ
อืมยุงบ่มาเนาะครับเนาะ ครับครับ
อันนี้น้ำส้มควันไม้นี่ แมลงก็สิบ่มาเลยครับสิบ่มาใกล้
อ๋อ
พืชผักเฮาพวก เอ่อ
เฮาสิมีวางแผนจำหน่ายบ่ครับน้ำส้มควันไม้เฮานี่ในในใน
โอ้น้ำส้มควันไม้ตอนนี้
ครับ
ได้หลายขวดแล้วครับมีวางแผนจำหน่ายอยู่ครับ
หา หาผู้ใดสิ
แต่อันดับแรกที่แบ่งปันกันครับผู้ใดเอาคามากก็สิให้น้ำส้มควันไม้ฝากไปครับ
แบ่งปันกันเนาะ ครับครับ
เอาคามาปลูกโคกหนองนาเฮานี่ครับ
อ๋อ
แผนกปลูกคือผู้กองปลูกด้วยครับ เอ่อแผนกทำงานหนักคือผมครับ
<laughs>
งานไม้งานหยังนี่ผมเฮ็ดได้ครับแต่ให้ปลูกนี่มันบ่ใครเป็นหมากครับ
อืม ครับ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 
ต้องให้ผู้กองปลูกเป็นคนดำเนินการครับ
เอาก่อนสิจากพี่น้องไปเฮามีหยังฝากเพิ่นบ่ครับ
โอ้ เอาปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย ดูแลเจ้าของดีๆเด้อเมาอย่าขับเด้อพี่น้องเด้อให้เมียขับหายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ